เนี่ย อย่างภาพนี้เป็นภาพ มันดาลาของครูก้อยนะคะ ตอนนั้นเป็นวันวิสาขบูชาแหละจำได้ภาพนี้ คือจะเหมือนกับพระ อันนี้เป็นพระจันทร์ค่ะ เป็นพระจันทร์ตอนกลางคืนใช่ไหม วันพระจันทร์เต็มดวง สิบห้าค่ำ เป็นเหล่าเมฆ <coughs> เป็นเมฆที่อยู่รอบๆพระจันทร์ สว่าง เมฆก็สวยงาม เพราะเขาได้รับแสงจันทร์ แล้วมันแบบเป็นประกายออกมาเลย แล้วก็ใน ในวันนั้นเป็นวันที่ เห็นไอ้ตรงเนี้ย มันคือเหมือนพระไตรปิฎกอะค่ะ เป็นพระไตรปิฎก หรือเป็นคำสอนต่างๆขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เต็มไปหมดเลย แล้วก็มีพระอยู่รูปนึงนั่งอยู่บนอาสนะ แล้วก็มองขึ้นไปบน อ่า บน บนของคำสอนนะคะ แล้วคำนี้ครูก้อยก็ได้คำหนึ่งขึ้นมาว่า ทั้งหมดของคำสอนเนี่ย แก่นของคำสอนคืออะไร และทั้งหมดทั้งปวงของที่ครูก้อยได้ฝึก การใช้ศิลปะภาวนามา แล้วก็การฝึกสมาธิที่สามารถเชื่อมเข้าสู่ องค์ความรู้ภายในของเราได้ มันคือปัญญา มันไม่ใช่บทสวด มันไม่ใช่คำแปลที่อยู่ใน ที่อยู่ในคัมภีร์ แต่มันเป็นปัญญาการตีความในสิ่งที่เราได้พบได้เจอ ได้ไปสัมผัสศึกษาตีความแล้วเอามาใช้ชีวิต แล้วถ้าเกิดตีความถูกชีวิตมันจะอิสระ ถ้าตีความคำสอน ถ้าตีความของหลักธรรมถูก ชีวิตเราจะไม่ยึดกับสิ่งใด และแต่มันจะดำเนินไปตามความเป็นจริงของมันในทุกขณะของมัน มันจะเป็นแบบนั้น อันนี้คือสิ่งที่ อ๋อ พอได้พูดสิ่งนี้แล้วรู้สึกแบบว่า มันเป็นสิ่งที่ครูก้อยอยากจะพูดนะ แต่บางทีครูก้อยก็ไม่กล้าที่จะพูดออกไป เพราะว่าเรายังกลัวการตัดสินจากผู้คนอยู่ แต่มันเป็นสิ่งที่ครูก้อยอยากจะพูด และมันเป็นสิ่งที่ครูก้อยได้เรียนรู้ รู้สึกเบาขึ้นมาเลยอะ พอได้พูดในสิ่งที่ใจมันปรารถนาที่จะพูดออกไปเนาะ มันเนี่ยมันก็รู้สึกเบาแล้วก็อิสระ นี่คือเส้นทางของครูก้อยในการใช้ศิลปะภาวนานะคะ ก็ออกมาเพื่อที่อยากจะให้ทุกคนได้รู้ว่า เฮ้ย มันมีอีกหนึ่งเครื่องมือนะ ที่ ที่จะทำให้เราได้รู้จัก แล้วก็เห็นตัวเอง เห็นพฤติกรรม เห็นนิสัยของตัวเราเอง แล้วก็ยอมรับทุกเส้นสายที่วาดออกมาด้วยตัวเราเองว่าเราวาดเส้นสายออกมาเหล่านั้นน่ะ มันมีอารมณ์ความรู้สึกอะไร แล้วไปเห็นมัน ไปยอมรับมัน แล้วเข้าใจมัน แล้วเราก็ปล่อย แล้วมันก็จะไม่กลับมาอีก อันนี้คือ คือเส้นทางของการละ ละในความเห็นผิดของตัวเราเองที่เราบอกว่ามันเป็นตัวเราอะ จริงๆแล้วมันไม่ได้มีตัวเรา เราอยู่ตรง เราอยู่ตรงกลาง เราแค่แค่มองเห็นซ้ายกับขวาเท่านั้นเอง แล้วก็เลือก อันนี้คือสิ่งที่ครูก้อย นำมาปฏิบัตินำมาใช้ แล้วเวลาที่เราออกมาเป็นผู้มอง ไม่เป็น เราออกมาเป็นแค่ผู้มอง เราจะรู้ว่า เออ เราควรจะ action หรือควรปฏิบัติกับเหตุที่มันเกิดขึ้นสถานการณ์ปัจจุบันนี้อย่างไรโดยมีสติสัมปชัญญะเป็นแบบนั้นค่ะ มีปัญญา สติสัมปชัญญะ โอเค วันนี้ครูก้อยไปแล้วนะคะ ถือว่า